รถสวยเข้าใหม่ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 คันนี้เลขไมล์แค่ 80,000 นะ ผมเช็ครอบคันแบบละเอียดเลย ใครอยากได้ Altis ไมล์ประมาณเนี้ยนะครับ 7-8 หมื่นนะครับ ผมมีหลายคันแต่คันนี้สภาพดีนะครับ แกะเช็คให้ละเอียดรอบคัน ภายในก็สะอาดสะอ้านนะ เข้ามาใหม่นะรถเพิ่งเข้ามาใหม่แต่สภาพดีมากนี่ สภาพโคตรดี ไมล์แท้ไมล์เดิม 84,000นะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านมาด้านหน้านะครับ ผมเช็คให้ละเอียดเลย หัวน็อตต่างๆ ซอกต่างๆ เดิมทุกจุดนี่ให้ดูนะครับน็อตฝาซอกต่างๆ คานหน้าคานหม้อน้ำนะครับโค้ดคมๆชัดๆแบบนี้นะครับใครอยากได้อัลติสมือสองสักคันอีกหนึ่งคันนะที่ผมเช็คแล้วคันนี้ น่าใช้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่7,300นะรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเองดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสนใจอัลติสมือสองทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่สุดที่ย่านนี้นะครับอัลติสมีให้เลือกเยอะมากนะใครอยากได้ราคาประหยัดประหยัดนะเพชรยนต์มีอย่างคันเนี้ย 379,000 นะครับมาประมาณสัก 200,000 201,000 อะไรประมาณนี้นะครับก็ 379,000 นะฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าๆนะครับแล้วก็ 2 คันนี้อ่ะคันนี้ก่อนนะคันนี้สีดำคันเนี้ยก็ผ่อนประหยัดประหยัดนะผ่อน 6,000 กว่าบาทนะเคยถ่ายไปแล้วนะติดจองอยู่ด้วยนะครับแต่คันนี้ยังไม่ติดจองนะครับสนใจก็ทักมาได้ราคาประหยัดมาวันนี้มาที่เรื่องของเรานะครับผมพามาดู Altis นะอีกหนึ่งคันที่สวยสมบูรณ์อันดับต้นๆที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 เข้ามาใหม่เลยคันนี้ทะเบียน 5841 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนมาสัก 7,300 นะครับ 429,000 เลขไมล์ 84,000 กิโลใช้งานไม่เยอะ 41 42 โลนะต่ออายุมันนะครับก็สวยสมบูรณ์นะครับแล้วก็ได้ความอึดถึกทนนะครับประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็แอร์แบ็กมีให้7ใบความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับนึกอะไรไม่ออกนะอย่าได้รถมือสองที่เป็นรถน้ำมันสักคันนึกอะไรไม่ออกซื้ออัลติสต้องบอกงี้นะครับ เป็นรถขนาดกลางนะครับ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะประหยัดน้ำมันก็โอเคนะ16-17 โลลิตรนะครับก็ถือว่าโอเคนะกิโลก็2บาทนิดๆนะก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็การเดินทางสมัยนี้นะก็ถ้ารถเล็กไปบางทีมันก็ แบรนด์รองหรือแบรนด์แปลกๆเนี่ยการ maintenance นะครับมันก็ไม่ชัวร์ราคาตกไวนะแต่อันนี้นะผมรับประกันเลยถ้าคุณรอรถไฟฟ้าอีกสัก 4-5 ปีนะครับคุณซื้อไปใช้นะคันนี้ 420,000 เนาะ429 ใช้ 5 ปีมันก็ขายได้ 200,000 ปลายอะครับแต่ถ้าไปซื้อแบบ รถไฟฟ้าตอนนี้อะผมยกตัวอย่างซื้อรถไฟฟ้าตอนนี้ ล้านหนึ่งอะ วิ่งได้400 โลใช่ไหมครับต่อ1ชาร์จถ้าในอนาคตมันวิ่งได้ 1,500 หรอครับไอ้วิ่ง400เนี่ยมันจะเหลือแสนกว่าบาทนะครับบาง 200,000 เนี่ยบางทีมันลงไปมันลงเร็วไปนะเอาแบบนี้ไปใช้งานต่อนะผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคากว่านะครับแล้วแต่สะดวกของแต่ละคนนะแต่คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยสมบูรณ์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคันนี้ไมล์ 80,000 นะครับ ซื้อได้นะครับ ผมเช็คให้ละเอียดรอบคันก่อนที่จะมาถ่ายคลิปแล้วนะ กระจกเดิมแท้รอบคัน โคมไฟโปรเจคเตอร์ไอ้โคมไฟ multi-reflector ขออภัยนะครับ แล้วก็มีไฟ daylight ให้แล้วนะโฉมหน้าแบบนี้นะ เป็นโครเมียม 2 เส้นแบบนี้โฉม minor change นะสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆนะครับ คันนี้ให้ดูเลยนี่กระจกของเดิมของแท้ ปี 18 กระจกแท้มันจะได้เป็น acoustic glass นะครับลดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีกว่านะครับ ก็เป็น 2 ชั้นนะครับ นี่ตัวล้อนะครับล้อแม็ก 16 นิ้วดำเงาปัดโครเมียมนะดิสเบรกมีให้แล้วทั้ง 4 ล้อนะครับ เดี๋ยวผมเช็คปียางให้อ่ะเดี๋ยวเปิดดูกันไปเลยโหแต่ข้อนะ เป็นข้อนิ้วเลย ยางน่าจะใหม่มากนะครับ เหลือเยอะเลยนะสะพานยางเหลือเยอะอ่ะได้ยางปี 22 ปลายปีนะครับ ก็ใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะครับสนใจก็ ทักไลน์หาผมนะ กระจกพับข้างนะครับ เป็นแบบออโต้และล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกางออกเอง สันเหลี่ยมคมบนล่างสวยๆนะครับ ไม่ได้มีแบบร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะ ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับ คันรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันแล้ว คันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ถอย ใครจองเดี๋ยวผมติดให้ฟรีนะครับ สันเหลี่ยมคมสวยๆนะ ไฟท้าย light guide โลโก้โคโรล่าอัลติสอยู่ครบๆนะ นี่ท้ายเปิดแบบไฟฟ้าได้ ตรงนี้กันบ้างนะครับนี่หัวน็อตด้านท้ายนะคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับบนล่างซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คนะครับไฟหลังนี่ของแท้ของเดิมด้านบนไทโคอิโตะนะซีลซิลิโคนครับรูระบายอากาศ 1 2 3 4 อยู่ครบเลยนะครับอยู่ครบเลย แล้วตรงนี้นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับบนล่างนะครับนี่ไทโคอิโตะของเดิมของแท้นะครับนี่ กระจกเดิมนะรอบคันนะครับข้างหน้าข้างๆข้างหลังนะตรงนี้ต้องมีนะครับแล้วข้างในวิธีเช็คอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ตรงเนี้ยข้างนอกจะเป็นสีลื่นๆแบบนี้ ข้างในจะเป็นสีด้านๆเป็นสีพื้นเดิมโรงงานนะที่เขาจะไม่ได้พ่นเงานะครับถ้าเราเปิดมาข้างในนะเราไปเจอเงาเนี่ย โอ้โหเขาน่าจะทำมาเยอะนะ ห้ามซื้อเด็ดขาดนะครับ วิธีเช็คสีเช็คอะไรนะครับ ดูรถไม่เป็นนะครับ ซื้อกับผมนะเดี๋ยวผมเช็คให้คันไหนซื้อได้ซื้อไม่ได้นะแต่คันเนี้ยบอกเลยว่าชัวร์นะครับ เช็คให้แล้ว ก่อนถ่ายก็เช็คให้แล้วนะ ลองขับแล้วด้วยนะ นี่ด้านหลังคันหลังตรงๆ ไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ ตาปั๊ม 310 ต่างๆ อยู่ครบๆนะ สปอตเมนอาร์คข้างในสีด้านๆนะครับไทโคอิโตะของเดิมของแท้ มาดูโครงสร้างทางด้านท้ายกันบ้าง นะครับล้อสำรองยางสำรองอุปกรณ์เครื่องมือแล้วสีภายในด้านๆสปอตเมนอาร์คเรียงๆแบบนี้ ไม่มีพ่นเงานะครับ ไม่มีสีแบบเปิดมาเป็นสีออกเทาเข้มๆนี่ผมปิดเลยนะ แล้วผมไม่บอกจัดซื้อเลยว่าคันนี้มันโดนท้ายมาคุณซื้อมาได้ยังไงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับคันนี้ท้ายเดิมแน่นอนนะครับ แล้วฝั่งนี้โป่งซุ้มล้อด้านหลังนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับแนบชิดสนิทนะครับซื้ออัลติสมือสองนะซื้อกับผมคนเดียวครบจบเลยนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์คัดอัลติสมือสองนะคัดเองกับมือนะครับคัดเองกับมือ request เองจัดซื้อให้เขาไปหามาให้แล้วผมมาช่วยดูด้วยนะครับ แบบนี้ สวยสมบูรณ์นะคันนี้นะครับ ซื้อได้แน่นอนอัลติส 1.6 รุ่น G ปี 18 เลขไมล์ 84,000 429,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน7,300นี่ครับ มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry นะ ถ้าเราพกกุญแจในตัวแล้วรถมันล็อกมันเปิดให้เองนะภายในนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเบาะนะ รถมันเพิ่งเข้านะครับ เป็นสีเบจนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมแต่เบาะสภาพดีมากนะครับกุญแจแบบ Smart Entry มาเดี๋ยวผมเข้าไปข้างใน สตาร์ทให้พี่ๆดูดีกว่า นี่อ่ะสตาร์ทให้ดูนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์84,000นะครับไมล์84,000เสียงดัง แอร์เย็นแน่นอนนะอัลติสนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับแอร์เย็นเร็วนะครับใช้งานในครอบครัวบอกเลยว่าคันเดียวครบจบนะมีไว้ในบ้านนะรถสามัญประจำบ้านนะครับต้องอัลติสนะครับ ราคาลงจากป้ายแดงเยอะแล้วนะ50กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะซื้อได้แน่นอนนะรถประมาณ5ปีแบบนี้นี่ นะครับ push start มีนะครับแอร์ปรับกลมๆด้านบนเป็นวัสดุนุ่มนะครับอัลติสเนี่ยราคาค่อนข้างแข็งเพราะว่าอะไรนะครับเขา เป็นรถสามัญประจำบ้านนะ maintenance ถูกนะมือสองนี่อะไรแบบเยอะมากนะ maintenance ถูกนะครับแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับเครื่องยนต์มันทนนะมันเหมาะกับอากาศร้อนประเทศไทยนะครับมันทนมากนะนี่ power outlet มีนะครับเกียร์อัตโนมัติ Super CVT 7 speed ที่สำคัญความปลอดภัยเนี่ย Airbag มี7ใบนะคู่หน้าเสา A นะครับแล้วก็ที่ขาคนขับมีให้แล้วเบาะด้านข้างยังไม่เก็บงานนะแต่สภาพดีมากนะครับ Airbag มีให้7ใบนะกุญแจ Smart Entry นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับสนใจอัลติสก็ทักไลน์หาผมนะครับ ID PEK 152นะครับถ่ายมาแล้วนะโหน่าจะ600คันแล้วมั้งครับแล้วก็ขายมาแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ต่ำกว่า300เพราะผมขายเดือนละ20-30 คันนะครับขายมา2ปีแล้วนะมันก็ ปริมาณมันก็จะเยอะแล้วนะครับก็ชำนาญนะครับด้านอัลติสสนใจอัลติสมือ2นะเนี่ยผมคัดให้นะครับมันจะมีคันที่ ซื้อได้กับคันที่ต้องซื้อนะครับผมก็จะลูกค้าผมก็จะเลือกคันที่ต้องซื้อก่อนพี่ให้ดูก่อนนะครับคันนี้น่าสนใจมาเดี๋ยวดูภายในกัน นั่งสบายแน่นอนนะเพดานโปร่งๆนะแล้วข้อดีของรถหน่วยงานไม่มียันไม่มีเจิมนะข้างบนสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับแล้วก็นั่งตรงนี้นะวันนี้วันหยุดนะครับมาถ่ายนะรถเข้าใหม่เยอะ อ่ะนี่ครับเห็นไหมครับ legroom เหลือเยอะนะยืดขาต่างๆได้ headroom เหลือเยอะนะครับด้านหลังมีแอร์แบ็กอีกนี่มีแอร์แบ็กตรงนี้นะครับอีก2อันนะครับกลางเป็นเหมือนแบบ ม่านข้างครับให้นะครับแล้วก็นั่งสบายนะรองรับคาร์ซีทเด็ก ISOFIX นี่เบาะ ตรงนี้นะเขาถอดมานะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับรองรับ ISOFIX คาร์ซีทเด็ก belt มีให้3จุดที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านท้ายมีโอ้โหลูกหลานนะนั่งเล่นแท็บเล็ตนะสบายๆนะชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างกันดีกว่า มาดูโครงสร้างรถกันนะครับโครงสร้างรถฝั่งนี้ให้ดูด้านข้างตรงนี้ก่อนหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยแกะขันไขขยับด้านบนและด้านล่างนะครับไม่มีรอยสนิมนี่สติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบๆมาเดี๋ยวเปิดข้างๆให้ดูนะตรงนี้ไม่ดูไม่ได้นะครับให้ดูว่ามันโดนข้างมันพลิกคว่ำมาหรือเปล่าเขาเรียกว่า spot made arc นะครับ robot ที่เขายิงเชื่อมเหล็กอัลติสเนี่ยมันได้ความทนนะครับเหล็กมัน3ชั้น นะทนแบบนี้นะครับสนใจก็โทรหาผมได้065 951 3374นะครับอยากได้อัลติสนะทักมานะเดี๋ยวผมส่งให้เลือกนะครับทีละคันนะคันไหนเนี่ยรถใหม่เนี่ยมีไมล์70,000 80,000เข้ามาหลายคันแต่บางคันไมล์70,000มันก็ไม่สวยนะครับเดี๋ยวคัดให้นะเดี๋ยว ให้ดูนะครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูก่อนนี่ spot made arc รอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบๆด้านบนสะอาดสะอ้านนะครับเรียงแบบนี้อันนี้ไม่โดนมาอย่างแน่นอน 1,000,000%นะครับสนใจอัลติสก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวส่งข้อมูลให้ดูเพิ่มเติมคันไหนน่าเล่นน่าใช้มีทุก rate นะครับอยากผ่อนเท่าไหร่ 6,000 กว่ามี 7,000 มี 7,000 ต้นมีนะครับแต่ซื้อตั้งทีนะผมแนะนำนะประมาณ 7,000 ต้นนี้มันซื้อได้นะ บางที 7,000 กับ 7,000 ต้นต่างกันเดือนละ 200-300 นะครับได้ไม่น้อยกว่าครึ่งนะครับประมาณนี้อะ นี่ครับรอยหนีบชุบเบาะสีสปอตเมนอาร์คอยู่ครบๆนะแล้วพวกเนี้ยพี่ๆสบายใจได้นะมันเป็นรถมือเดียวรถหน่วยงานมือเดียวที่มันปลดระวางนะครับพวกนี้เขาขับประมาณสัก5ปีเปลี่ยนพวกเนี้ยมันผลิตปลายปี18นะครับก็ครบ5ปีเปลี่ยนนะแล้วก็ไป จอดรอนะจอดรอขาย ต้องใช้คำนี้นะครับมันจะขายเป็นล็อตๆนะไม่ได้แบบว่าปลดระวางแล้วเขาปลดระวางต้นเดือนขายปลายเดือนไม่ใช่นะครับเขามีจอดรอนะเช็คสภาพประเมินเกรดประมาณนี้นะครับนี่สวยเดิมนะคันนี้นะครับอ่ะแผ่นเพลทอยู่ครบๆนะหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับด้านบนและด้านล่างนะครับล็อตนี้ก็ สภาพดีนะครับรถสภาพดีนะครับแต่ก็มีบางคันนะพวกฝากระโปรงมีรอยบ้างอะไรแบบนี้ครับมีรอยบุบบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าซื้อกับผมนะสบายใจได้นะผมกรองให้ผมเช็คให้นะครับบางคนเขาส่งให้ดูแต่รถที่มันปรับสภาพแล้วนะผมให้ดูดิบๆนะตั้งแต่แรกรับเข้าใหม่แบบนี้แน่นอนนะชัวร์แน่นอนนะซื้อเอาติดกับผมนะ065-951-3374มาครับเดี๋ยวผมเปิดข้างหน้าให้ดู มา ให้ดูข้างหน้าเลย นี่นะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ 1,600 cc นะประหยัดน้ำมัน 16-17 โลลิตรวิ่งได้นะครับนี่ให้ดูโครงสร้างทางด้านหน้าหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับเช่นเดียวกับน็อตซอกข้างในไม่มีรอยแกะขันไขขยับเบ้าโช้คเดิมน็อตซอกต่างเดิมนะครับไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมเฉดตรงนี้นะ 3L นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีรอยแกะนะครับ 3 แล้วก็ตรงนี้เฉดนี้นะครับ 3R ไฟหน้าไทโคอิโตะแบบนี้ข้างหน้าเนี่ยเดิมตรงนี้ไม่มีโดนจิ้ม จนถึงคานหม้อน้ำเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันหน้ากันนี่คันหน้า โค้ดชัดจัดนะครับ นี่นะครับสะอาดสะอาดนะชัดจัดจัดอันนี้ก็เรียกว่าคันหน้าสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังนะหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนะครับแล้วก็ตรงนี้นะซีลซิลิโคนรูระบายอากาศอยู่ครบๆนะครับแบบนี้นะไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะข้อควรระวังสติ๊กเกอร์มกครบจัดเลยนะคันนี้ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะครับเลขไมล์ 84,000 เฉลี่ยใช้งานต่อวัน 40 กว่าโลนะครับไม่เยอะไปไม่น้อยไปเป็นรถที่ใช้งานจริงก็ต้องบอกอย่างนี้บางทีเจอไมล์ 20,000 เนาะปี 18 19 บางทีมันจอดเยอะไปไม่ดีไม่รู้ไปจอดที่อู่หรือเปล่านะครับหรือไปจอดที่ศูนย์บริการหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ถ้าไมล์ประมาณเนี้ยมันเฉลี่ยใช้งานแล้ววันละ40 โลมันเหมือนกับเราใช้งานจริงๆอะครับ มันเป็นรถที่แบบผ่านการใช้งานจริงนะไมล์มันเป็นบางทีมันก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะครับไม่ได้ 2-3 แสนนะครับแต่ไมล์มันประมาณเนี้ย 80,000 มันหายากแล้วนะในท้องตลาดนะครับ Altis มือ2เนี่ยสนใจคันนี้ก็โทรหาผมได้นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 เลขไมล์ 84,000 429,000 บาทนะครับคันนี้ถ้าฟรีดาวน์นะจะผ่อนประมาณ 7,300 ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 4 ปี 3.09 5 ปี 3.99 6 ปี 4.79 7 ปี คันนี้ผ่อน 7 ปี 7,300นะครับ ตลอดสัญญานะครับ ได้อัลติสไมล์น้อยแบบนี้ไปใช้งานนะครับ ต่อสบายๆนะครับ สนใจคันนี้โทร 0659513374 add ไลน์ ID PEK152 นะครับ นอกจากนี้เรายังมีอัลติสอีกเยอะเลย ดูคันนี้น้องน้องผมถ่ายอยู่นะครับ S Sport S Sport เข้ามาใหม่สีขาวนะครับ แล้วก็มีคันอื่นๆอีกนะ มีไมล์70,000ก็มีนะครับ หรือไมล์เยอะนะ ไมล์190,000ไมล์200,000แบบนี้แต่ ผ่อน 6,000 กว่าก็มีนะครับ สนใจโทรเลย 0659513374 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ